นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยน้อมใจกราบถวายความเคารพบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ กราบขอโอกาสพระมหาเถระผู้เป็นประธาน พระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความเจริญในธรรมความสงบร่มเย็นแห่งจิตใจ จงบังเกิดมีแด่ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนทุกท่าน พวกเราเอามือลงนั่งฟังธรรมตามสบายนะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2564 มนุษย์เราเนี่ย คือผู้ที่ประเสริฐเกิดมาเพื่อพระนิพพาน จุดหมายปลายทางคือพระนิพพาน พระนิพพานอยู่ที่ไหนพระนิพพานอยู่ที่ใจของเรา มีความเห็นถูกต้อง มีความเข้าใจถูกต้อง ปฏิบัติให้ถูกต้องในปัจจุบัน ชีวิตเราจึงจะได้เป็นชีวิต ที่ประเสริฐ เป็นชีวิตที่ประกอบด้วยประโยชน์อย่างแท้จริง เราเกิดมา ต้องมาเดินตามรอยพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพุทธบารมีมา 20 อสงไขย 100,000 มหากัป ได้ตรัสรู้ แล้วก็ทรงมาบอกมาสอนความจริง สอนของจริง สอนสัจธรรมที่มันเป็นความจริงอันประเสริฐเนี่ยเพื่อ ให้ ได้ถึงมรรคผลพระนิพพาน พระพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่มีเหตุมีผล แล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์ การพัฒนาวิทยาศาสตร์เนี่ย เป็นไป เพื่อความสะดวกสบายทางวัตถุ แต่พระพุทธศาสนา พัฒนาไปไกลกว่านั้น คือพัฒนาใจ ให้หลุดพ้น ให้ดับทุกข์ได้ด้วย เพราะว่าจุดหมายปลายทางสูงสุดของพระพุทธศาสนา คือพระนิพพาน พระพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์เป็นอันเดียวกัน แต่พระพุทธศาสนา จะ ดีแล้วก็จะประเสริฐกว่าตรงที่ว่าพัฒนาใจ พัฒนา จิตวิญญาณของมนุษย์นั้น ให้ไปสู่ความหลุดพ้นที่เป็นโลกุตระคือเหนือโลกได้ โดยเฉพาะ วิทยาศาสตร์เนี่ย ยังถือว่า ยังเป็นการเวียนว่ายตายเกิดอยู่เพราะว่า ถึงแม้จะมีเหตุมีผล มีการค้นคว้ามีการทดลองได้ แต่นักวิทยาศาสตร์เขาพัฒนาความรู้ ก็เพื่อความสะดวกสบายทางวัตถุ เพื่อความเป็นอยู่ การใช้ชีวิต ที่มีความสะดวกสบายมากขึ้น แต่พระพุทธเจ้าให้เราปฏิบัติไปไกลกว่านั้น การรักษาศีล การประพฤติปฏิบัติของศาสนาพุทธ จุดหมายปลายทางก็คือเพื่อพระนิพพาน การประพฤติปฏิบัติของเรา จึงต้องมีเจตนา ที่เสียสละ ถ้าเรา ยังเสียสละไม่ได้ ถึงแม้ว่า จะเสียสละแล้ว เสียสละจนถึงที่สุดก็เพื่อที่จะไปพระนิพพาน แต่ถ้ายังไปพระนิพพานไม่ได้ ก็จะไม่พลาดไปจากความเป็นมนุษย์เป็นเทวดา ซึ่งเป็นของที่แน่นอนตายตัว พระพุทธเจ้าตรัสพระธรรมวินัยทั้งหมดเนี่ย 84,000 พระธรรมขันธ์ จุดมุ่งหมายก็คือเพื่อพระนิพพาน พวกเราเป็นชาวพุทธ พุทธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้อะไรรู้สิ่งที่เป็นความจริง รู้สิ่งที่เป็นประโยชน์ ความรู้นั้นประกอบด้วยประโยชน์ประกอบด้วยปัญญา ผู้ตื่น ตื่นจากความหลับไหล หลับไหลด้วยความโลภความโกรธความหลง เมื่อเป็นผู้รู้แล้วเป็นผู้ตื่นจากกิเลสแล้วความเบิกบานใจก็จะมี คำว่าพุทธะจึง มีความหมายที่ลึกซึ้งว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จุดมุ่งหมายให้พวกเราต้องมาเข้าใจเพื่อไปให้ได้นะ ศีลทุกข้อที่เป็นสิกขาบทน้อยสิกขาบทใหญ่นะ เจตนาก็เพื่อให้พวกเรา ละซึ่งตัวตน พระพุทธเจ้าทรงวางศีลเอาไว้ ไม่ใช่เพื่อทางโลกนะแต่ว่าเพื่อพระนิพพาน ถึงจะเกี่ยวข้องกับ การดำเนินชีวิตทางโลก แต่ก็เพื่อ มุ่งมรรคผลพระนิพพาน ที่คนเราผิดศีล ที่พระเราผิดศีล ก็เพราะมีความเห็นผิด มักง่ายเห็นแก่ตัว พระพุทธเจ้าถึงได้บัญญัติพระวินัย ตามอาการของจิต ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าเป็นพระอรหันต์ท่านไม่ต้องรักษาศีล เพราะว่าท่านมีศีล ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยอัตโนมัติ เพราะท่านหมดความเห็นแก่ตัว ศีลของท่านจึงบริสุทธิ์อยู่อย่างนั้น เปรียบเหมือนกับผู้ที่ เดินทางข้ามทะเลทุกข์เนี่ย เวลาข้ามทะเลต้องอาศัยเรือ เรือนั้นคือศีลสมาธิปัญญา แต่บุคคลเมื่อถึงฝั่งแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องแบกเรือขึ้นไปด้วย อาศัยเรือในการข้ามฟาก แต่เมื่อข้ามฟากคือถึงพระนิพพานได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องแบกเรืออีกต่อไป เพราะฉะนั้นพระอรหันต์ ท่านจึงมีศีลบริสุทธิ์โดยอัตโนมัติไม่ต้องมารักษา เราต้องเข้าใจความหมายข้อนี้ให้ดีๆนะ เพราะว่าต้นเหตุเนี่ยอยู่ที่ความหลง พระพุทธเจ้าให้เราตัดท่อน้ำเลี้ยงของความหลง ด้วยการให้รักษาศีลให้ดี คือรักษาใจนั่นเอง ถ้าใจตนเองดี มันก็ดีหมดนะ เมื่อเรารักษาศีลดีๆมีเจตนามีความตั้งใจที่ดี นั่นคือรักษาใจ จะรักษาแค่พระวินัยอย่างเดียวแต่ไม่รักษาใจไม่ได้ ต้องรักษาใจด้วยให้ควบคู่กันไป จึงจะแก้ปัญหาได้จริง เป็นศีลที่แท้จริง ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นเพียงแค่กฎหมายทั่วไปเท่านั้น ผู้ที่รักษาศีลถ้าไม่เข้าใจนะ ปล่อยให้ตนเองคิด ปล่อยให้ตนเองปรุงแต่ง เช่นนี้ไม่ได้ การรักษาศีลต้องเข้าสู่กระบวนการที่สมบูรณ์คือศีลสมาธิปัญญา ความเคยชินที่เราเคยกระทำมา ถ้าเรามีความตั้งใจ มีเจตนา จึงจะแก้ปัญหาต่างๆได้ ถ้าไม่มีความตั้งใจนะ ก็ปล่อยให้ตนเองคิด ปล่อยให้ปรุงแต่งไปเรื่อยๆ เหมือนกับ กลิ้งก้อนหินลงจากภูเขา เวลาก้อนหินมันลงดิ่งจากภูเขาแล้วจะเอาอยู่ได้ยังไงนะ เพราะใจเป็นโจร ใจเป็นขโมย ใจเป็นผู้ร้ายนะ เราจะไปโทษศาสนาไม่ได้ เราจะโทษสิ่งภายนอกไม่ได้ เพราะปัญหาต่างๆมันอยู่ที่ใจของเรา ถ้าไม่มีเจตนาที่จะหยุดที่จะละที่จะเลิก การแสดงอาบัติ ไม่สามารถจะให้อาบัตินั้นตกไปได้ ถ้าเราไม่มีเจตนาที่จะหยุดที่จะละที่จะเลิก ยิ่งถ้า เราปล่อยให้ใจของเราหยาบ ใจสกปรก อาบัติถุลลัจจัยมันก็เกิดแก่เรา อาบัติสังฆาทิเศษมันก็เกิดตามมา พระวินัยทุกข้อ ที่เราทำผิดเนี่ย มันเป็นการห้ามมรรคผลพระนิพพาน ที่เราแก้ปัญหาไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้แก้ ปัญหาที่ใจ ปล่อยให้ใจเราคิด คิดไปตามอารมณ์ไปตามความรู้สึก ปล่อยใจให้ล่องลอยเป็นสัมภเวสี ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พอเป็นเช่นนี้มันจะคุมอยู่ได้อย่างไร ก็เหมือนกับเอาก้อนหินไปวางไว้บนเขาที่มัน เป็นหน้าผาตัดถึง90องศาเนี่ยแล้วปล่อยลงมาเนี่ยยังไงก็เอาไม่อยู่เพราะใจของเราทุกคน มันพร้อมที่จะไหลลงไปสู่เบื้องต่ำเสมอ ใจจึงสำคัญนะ ศีลสมาธิจะเป็นธรรมชาติได้ ความละอายชั่วกลัวบาปต้องมีกับเรา ต้องมีความซื่อสัตย์ ซื่อตรงต่อพระพุทธเจ้า การประพฤติปฏิบัติต้องซื่อสัตย์ ต้องซื่อตรง ต้องกตัญญูต่อพระพุทธเจ้า ภาพรวมของสังคมสงฆ์ ถ้า ต่างคนต่างไม่ละอายชั่วกลัวต่อบาป ต่อให้ไปแสดงอาบัติต่อกันนะอาบัตินั้นมันก็ปลงไม่ได้ มันแสดงคืนไม่ได้ เพราะต่างคนต่างก็คิดไม่ดีทำไม่ดีนะ บางวัดนะ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นก็ปลงอาบัติแสดงอาบัติกันทุกวัน แต่มันแสดงไม่ตกนะถ้ายังไม่มีเจตนาไม่มีความตั้งใจที่จะรักษาพระวินัย ไม่มีความละอายชั่วความกลัวต่อบาป เหมือนคนร้ายที่ถูกจับขังอยู่ในคุกเนี่ยปีสองปีผ่านไป แต่ไม่ได้กลับใจนะพอออกไปก็ยังทำชั่วแบบเดิม เพราะยังไม่ได้แก้ไขที่ใจให้มีความเห็นถูกต้องให้มีความเข้าใจถูกต้อง อาบัติทางใจ ไม่มีถ้าหากใจเราบริสุทธิ์ แต่การคิดปรุงแต่งเนี่ยมันเป็นอาการของจิต เมื่อจิตมันโลภจิตมันโกรธจิตมันหลงไปแล้ว ถ้า โดยปกติแล้วนะใจมันก็เป็นกลางๆ ใจนั้นถึงจะไม่เป็นอาบัติเพราะถ้าใจนั้นประกอบด้วยสติปัญญาประกอบด้วยความเห็นถูกต้องความเข้าใจถูกต้อง ศีลนี้ช่วยเราได้ ถ้าเรามีความตั้งใจ มีเจตนา ไม่ปล่อยให้ตัวเองคิดไปตามอารมณ์ไปตามความรู้สึกใจล่องลอย สมาธิไม่ใช่เข้าออก เหมือนที่เรานั่งกันเช้านั่งกันเย็น แต่ความเป็นจริงเนี่ย สมาธิที่มันเป็นสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยความเห็นความเข้าใจที่ถูกต้อง ต้องให้มีตลอดกาลให้มีตลอดเวลา ให้ตั้งมั่นเพื่อหยุดการปรุงแต่ง ถ้า ปล่อยใจไปตามความคิดนะ จะกลายเป็นคนไม่มีศีล ไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาเลยทำตามอำเภอใจนะเพียงแต่อาศัยรูปแบบที่เห็นด้วยตา ปรงผมห่มผ้ากสาวพัส แต่ใจนั้นไม่ได้เป็นพระ เพราะไม่ตั้งใจไม่มีหิริโอตตัปปะคือความละอายชั่วกลัวต่อบาป การปฏิบัติก็ไม่ก้าวหน้า ไม่ได้เป็นการสืบทอดต่อยอดพระพุทธศาสนาเลย แต่ไปสืบทอดต่อยอดสิ่งภายนอกแบบอลัชชีผู้ไม่มีความละอาย ศีลจึงเป็นอุปกรณ์ในการเพื่อ ถึงมรรคผลถึงพระนิพพาน สมาธิก็เป็นอุปกรณ์ ในการให้ถึงพระนิพพาน ปัญญาก็เป็นอุปกรณ์ในการเข้าถึงพระนิพพาน คนเราถ้าไม่เสียสละ ปัญญาจะเกิดไม่ได้ เพราะ ไม่รู้ภาคปฏิบัติ ปัญญามันเกิดได้ทั้งสามทางนะ อย่างแรกคือสุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟัง การฟังในที่นี้ไม่ใช่เป็นการฟังสิ่งที่ไร้สาระสิ่งที่มันไม่ประกอบด้วยประโยชน์นะ การฟังที่จะเกิดปัญญาที่เป็นปัญญาได้เนี่ยต้องเป็นการฟังสิ่งที่เป็นของจริงสิ่งที่เป็น ของถูกโดยเฉพาะสัจธรรมนะธรรมที่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัดเพื่อความดับเพื่อความหลุดพ้นเนี่ย ฟังสิ่งเหล่านี้จึงเกิดปัญญา ฟังสิ่งโลกโลกเช่นฟังข่าวสาร ฟังอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นไป เพื่อเรื่องโลกโลกเนี่ยมันไม่ได้ประกอบด้วยปัญญามันเป็นเรื่อง ภายนอกเรื่องความรู้ที่มันเป็นโลกโลกอยู่แค่นั้นเองปัญญาก็ไม่เกิดนะมีแต่ความเครียด มีแต่อารมณ์ดีบ้างไม่ดีบ้างที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่สองปัญญาเกิดจากการพิจารณา จินตามยปัญญานะ เมื่อรู้แล้วฟังแล้วลงมือปฏิบัติ ไตร่ตรองคิด แต่ การหลุดพ้นการดับทุกข์มันไม่ใช่อยู่ที่ความคิดเพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ชัดเจนเลยว่าอัตตกาวจโรนะไม่ใช่วิสัยแห่งตรรกะ คือจะเอามาคิด จะเอามาถกเถียงจะเอามาโต้วาทีเอามาถกเป็นปรัชญาไม่ได้ มันต้องลงมือทำด้วยตนเอง ถ้าเป็นเช่นนั้นนะ เราคนที่เรียนธรรมแล้วเอามาถกเถียงกัน คงจะบรรลุเป็นพระอรหันต์กันหมดแล้วนะ เพราะส่วนใหญ่พอเรียนแล้วหลงในปริยัติหลงในความรู้ที่เรียนปริยัตินั้นจึงเป็นปริยัติงูพิษนะ ปริยัติคือการศึกษาธรรมวินัยมีอยู่3อย่างด้วยกันนะ อย่างแรก อละคัตทูปมะปริยัติการศึกษาเราเรียนเหมือนกับจับงูพิษที่หาง งูพิษงูเห่าเราไปจับที่หาง มันก็ต้องม้วนตัววกมากลับ วกกลับมากัดคนที่จับมันนะ เหมือนกับคนที่ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย เรียนพระสูตรเรียนพระวินัยเรียนพระอภิธรรม เรียนแล้วไม่ดูจิตไม่ดูใจตัวเองไม่ปฏิบัติธรรม ก็เอาธรรมะที่เรียนมาเนี่ย ไปฟาดฟันหั่นแหลกคนอื่นนะ ไปดูถูกไปจองหองไปเย่อหยิ่งว่าตัวเองเก่งตัวเองดีตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐ การเรียนแบบนี้เป็นปริยัติงูพิษนะเพราะเรียนแล้วไม่เกิดประโยชน์ รู้แต่ในตำรา รู้แต่ในคัมภีร์แต่ไม่รู้จิตรู้ใจตัวเอง ซึ่งก็มีให้เห็นอยู่มากๆนะซึ่งคนที่เรียนธรรมแล้วไม่นำมาใช้ไม่นำมาปฏิบัติเนี่ยจึงเหมือนกับจับงูพิษที่หาง อย่างที่สอง นิสรณัตถปริยัตินะปริยัติที่เรียนแล้ว มุ่งปฏิบัติเพื่อมรรคผลพระนิพพานย่อมสลัดออกจากทุกข์สลัดออกจากวัฏฏะสงสารได้ แล้วก็อย่างที่สาม ภัณฑาคาริกะปริยัติ การศึกษาเล่าเรียนเพื่อรักษาพระศาสนาเพื่อรักษาพระธรรมวินัยเนี่ยอย่างแรกถ้าเรียนแล้วไปแว้งกัดคนอื่นเนี่ยเหมือนกับจับงูพิษที่หางไม่ได้ประโยชน์จากการศึกษาเล่าเรียนธรรม ปัญญาเกิดจากการฟังเกิดจากการคิดนะ แต่พุทธเจ้าทรงสรรเสริญที่สุดคือภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการ ดูจิตดูใจ เกิดจากการปฏิบัติธรรม ธรรมะมากมายแค่ไหนเราจะเรียนหมดตู้พระไตรปิฎกแต่ไม่นำมาปฏิบัติมันก็ไม่เกิดประโยชน์ เรารู้เพียงเล็กๆน้อยๆแต่มาทำจริงปฏิบัติจริงมันย่อมได้ผลจริงเป็นประโยชน์จาก การภาวนานี่แหละคือปัญญาที่สุดยอดคือภาวนามยปัญญา ให้พวกเราเนี่ย มีความตั้งใจมีเจตนา ศีลสมาธิปัญญาจึงจะเกิดได้นะ การประพฤติพรหมจรรย์ การปฏิบัติธรรมของเรานี้ พระพุทธเจ้าก็ทรงบอกทรงสอนไว้แล้วว่า พรหมจรรย์นี้ไม่ใช่เพื่อหลอกลวงคนให้มานับถือ ไม่ใช่เพื่อเรียกคนมาเป็นบริวาร ไม่ใช่เพื่อจะได้ลาภสักการะทรัพย์สินเงินทองเสียงสรรเสริญ ไม่ใช่เพื่อจะเป็นเจ้าลัทธิหรือว่าคัดค้านลัทธิอื่นให้ล้มลงไป และไม่ใช่เพื่อให้คนทั้งหลายเข้าใจว่า เราเป็นผู้วิเศษเป็นผู้เข้มขลังอย่างนั้นอย่างนี้นะ ภิกษุทั้งหลายที่แท้พรหมจรรย์นี้ เราประพฤติเพื่อสำรวม เพื่อละ เพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับสนิทแห่งทุกข์ก็คือเพื่อมรรคผลพระนิพพานนั่นเอง อันนี้คือจุดมุ่งหมายที่แท้จริงแห่งการประพฤติพรหมจรรย์แห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมแห่งพระศาสนา ศาสนาพุทธนะ ส่วนใหญ่จึงเป็นศาสนาเนื้องอกศาสนาเนื้อร้ายไป เพราะการบวชของผู้ที่มาบวชนั้นไม่ได้มุ่งมรรคผลพระนิพพาน ไม่ละสักกายทิฏฐิเอาตัวตนเป็นใหญ่เป็นที่ตั้ง เป็นศีลพัตตปรมาสด้วยคือไม่ตั้งใจในการรักษาศีล เป็นกระบวนการของเนื้องอกในพระพุทธศาสนา เนื้องอกเนื้อร้าย เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาเนื้องอกเนื้อร้ายก็คือสิ่งที่มันนอกแนว โดยเฉพาะพวกพิธีกรรมการบวงสรวงเซ่นไหว้บูชา ดูดวงดูหมอ การ ถือของขลัง ผ้ายัน ไอ้ไข่อะไรพวกนี้ถือว่าเป็นเนื้องอกเป็นเนื้อร้ายแห่งพระศาสนาด้วยกันทั้งสิ้น เพราะแก่นแห่งพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงมุ่งสอนจริงๆนั่นคือ ความที่ใจหลุดพ้นแบบไม่กลับมากำเริบอีกอกุปาเจโตวิมุตติ นั่นคือพระนิพพานนี่แหละคือแก่นที่แท้จริง แต่คนเรามักจะเลยแก่นไป ไปเอากิ่งไปเอาใบไปเอา สิ่งที่มันหาได้ง่ายๆนะเช่นพวกพอบวชมาแล้วก็เอาศาสนามาหากินเอาผ้าเหลืองมาหากินนะทำพุทธพาณิชย์แบบไม่มีอย่างอาย คนที่มาบวชนี่แหละเป็นผู้ที่ทำลายพระศาสนา จึงเป็นเนื้องอกเป็นเนื้อร้ายแห่งพระศาสนาไป ถ้าเราเน้น พัฒนาจิตใจ ให้มรรคผลนิพพานเกิด อาบัติเล็กอาบัติน้อยก็จะไม่ต้อง เพราะใจสะอาด ใจไม่สกปรก ใจไม่เป็นโจร ใจไม่เป็นมหาโจร แล้วก็ไม่เลี้ยงโจรไว้ในใจตนเอง ใจของเราเนี่ย กิเลสอาสวะทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นแท่งทึบใหญ่ ยิ่งกว่าภูเขาพระสุเมรุอีก สิ่งที่จะมาระเบิดได้ก็มีแต่ศีลสมาธิปัญญา เจตนาความตั้งใจมีความเพียรมุ่งมั่นขัดเกลา ใจของตนเอง พระพุทธเจ้าท่านสงสารเรานะ ท่านไม่ต้องการให้เราตั้งอยู่ในความประมาท เพราะไม่เข้าใจ เมื่อเข้าใจไม่ถูกต้องแล้ว การประพฤติผิดมันก็จะตามมา ดังนั้นเราจึงต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ทำความเห็นให้ถูกต้อง ต้องตั้งใจ ตามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเป็นแต่เพียงผู้บอก เราจึงต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติขัดเกลา ทำด้วยลำแข้งของตนเอง จึงจะถึงที่สุดแห่งแก่นของพระพุทธศาสนาได้ ชีวิตของเรานี้เนี่ยจึงจะเป็นชีวิตที่เลิศเป็นชีวิตที่ประเสริฐอย่างแท้จริงที่ได้ เกิดมาเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นผู้ที่ประเสริฐเกิดมาเพื่อพระนิพพาน ให้พวกเราตั้งใจให้ดีนะ ให้มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ที่มันอยู่กับเราเสมอๆไม่ว่าจะอยู่บ้านอยู่วัดอยู่ที่ทำงานอยู่ณที่ไหนๆแห่งหนใดในโลกนั่นคืออานาปานสตินะลมหายใจเข้าลมหายใจออก สิ่งที่มีค่ามีราคามากที่สุดสำหรับชีวิตเรานะไม่ใช่วัตถุภายนอก แต่มันคือลมหายใจ ถ้าเราไม่มีลมหายใจนะ ชีวิตเราก็ไม่เดิน ลมปราณมันก็ไม่เดิน ชีวิตของเราก็ขาดศูนย์ ดังนั้นจึงต้องเอาสิ่งที่ประเสริฐที่สุดคือลมหายใจเนี่ย เอามาให้เกิดประโยชน์ให้ได้ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายถึงแม้ท่านจะบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ คืออยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่สบาย ไม่ได้มีเครื่องอยู่อย่างอื่นไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์มือถือไม่ได้อยู่ กับทีวีไม่ได้อยู่กับการละเล่นไม่ได้อยู่กับอบายมุขไม่ได้อยู่กับการท่องเที่ยวไม่ได้อยู่กับการพนัน แต่ อยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่สบาย เวลาที่เราว่างจากการงาน น้อมกายน้อมใจมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะ ในขณะที่จิตในขณะที่สติสมาธิอยู่กับลมหายใจที่แน่วแน่ที่ตั้งมั่นนั้น ในขณะนั้นไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกหน้า ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีตัวกูของกู มีแต่ปัจจุบันธรรมมีแต่ปัจจุบันขณะที่เป็นความจริงล้วนๆเหมือนกับเป็นพระนิพพานในปัจจุบันเนี่ย ขอให้พวกเราทำเช่นนี้ปฏิบัติอย่างนี้เนี่ย จึงจะได้ มีความประเสริฐอยู่ในชีวิตเรา ใจเราจึงจะได้เป็นใจดีใจสบาย ให้พวกเราอย่าได้ประมาทพระพุทธเจ้า ก่อนที่พระองค์จะทรง ลาลับดับสังขารเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานพระองค์ก็รวบรวมพละกำลังครั้งสุดท้ายนะ ตรัสปัจฉิมโอวาทเหมือนกับเป็นคำสั่งเสียว่า หันทธานิภิกขเวอามันตยามิโว วยธัมมาสังขาราอปมาเดนะสัมปาเทถะ ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งเราแล้ว เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ขอพวกเธอจงยังประโยชน์ตน และประโยชน์ของผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ลมหายใจของพระพุทธเจ้าดับลงแล้ว เราจึงต้องมาช่วยกันสืบต่อ ลมหายใจของพระศาสดา สืบต่อลมหายใจแห่งพระศาสนา สืบต่อลมหายใจแห่งพระธรรมวินัย สืบต่อลมหายใจแห่งคุณธรรมวิเศษคือมรรคผลพระนิพพาน ชีวิตเราจึงจะได้เป็นชีวิตที่ประเสริฐอย่างแท้จริง ก็ขอฝากคติธรรม 19 ที่สุดในโลกเอาไว้นะว่า หมอดูที่เก่งกาจที่สุดในโลกนะคือกฎแห่งกรรม พิธีสะเดาะเคราะห์ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก คือการสำนึกขอขมากรรม วิธีต่ออายุที่ได้ผลที่ดีที่สุดในโลกคือการละเว้นจากชีวิตผู้อื่น วิธีเรียกทรัพย์ที่แม่นยำที่สุดในโลก คือการทำบุญให้ทาน วิธีเสริมสวยที่ได้ผลที่สุดในโลกคือรอยยิ้ม ความสุขที่ราคาถูกที่สุดในโลก คือช่างหัวมัน ความดีที่ประเสริฐที่สุดในโลกคือกตัญญูกตเวที การปลดปล่อยตัวเองที่เร็วที่สุดในโลกคือการปล่อยวาง การทำลายคุณธรรมแห่งตนที่เร็วที่สุดในโลกคือความเห็นแก่ตัว ความสูญเสียที่สาหัสที่สุดในโลกคือการเอาเปรียบผู้อื่น บ่อที่ถมยากที่สุดในโลกคือบ่อแห่งตัณหา บ่อแห่งความโลภ ไฟที่ยากที่จะดับที่สุดในโลกนั่นคือไฟแห่งโทสะ ไฟแห่งความโกรธ สิ่งที่ทำให้คนมัวเมา ยิ่งกว่าการดื่มสุราที่มีฤทธิ์ร้ายแรงที่สุดในโลกนั่นคือความหลง ความมืดที่จุดแสงไฟให้สว่างได้ยากที่สุดในโลกคือกามคุณ ความงมงายที่ฝังแน่นที่สุดในโลกคืออัตตาตัวตน ตัวกูของกูตัวเราของเราเนี่ย ความผันผวนที่ยากคำนวณที่สุดในโลกคืออนิจจัง ความไม่เที่ยงที่มันแปรเปลี่ยนตลอดเวลา ภัยพิบัติที่ยาวนานที่สุดในโลกคือการเวียนว่ายตายเกิด สันติภาพที่เกิดขึ้นเร็วที่สุดในโลกคือการให้อภัย และความสุขอันยาวนานที่สุดในโลกคือการหลุดพ้นจากห้วงทะเลทุกข์ ขอตั้งจิตอธิษฐานใจขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบารมีธรรมแห่งองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้วยอำนาจแห่งพระสัมมาสัมพุทธะขอทุกท่านจงชำนะความขัดข้อง ด้วยอำนาจแห่งพระธรรมอันเรืองรองอย่าได้พ้องพานหมู่ศัตรูมาร ด้วยอำนาจแห่งพระอริยสงฆ์ขอทุกท่านจงเป็นสุขทุกสถาน อันตรายใดๆไม่แผ่วพานพระสัทธรรมอภิบาล ถึงมรรคผลนิพพานทุกท่านเทอญ